สวัสดีครับวันนี้นะครับก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนสร้างเครื่องยิงธนูแบบล้วนนะครับ จะได้เอาแบบไฟหรือไม่ยิงธนูไฟก็ได้ อันนี้ผมทำแบบธนูไฟนะครับ นี่ อืมมันไม่ค่อยดี มา อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ก็คือบล็อกอะไรก็ได้ครับหนึ่งบล็อกครับ แล้วนะครับ เอ่อ redstone แล้วก็ เอ่อสวิตช์เอ่อแล้วก็อะไรต่อวะแล้วก็อะไรต่อวะไม่รู้อะอ๋อใช่ เอ่อนี่ dropper dropper นี่คือเอาไว้ถ่ายเทลูกธนูแล้วก็กล่องนะครับ นี่เอาอุปกรณ์นะครับ เอ้ยลืมอีกอย่าง
ชีวิตเพื่อแผ่นดินก่อน ลูกกราบขออภัยท่านแม่ขอรับ
นี่ไง ก่อนอื่นนะครับ อ่ะ ถ้าเราจะอันนี้ครับ เราก็หนึ่งสองสามไปก่อนครับ แล้วก็แล้วก็เว้นมาหนึ่งสองแล้วก็ทำอย่างนี้ ถ้าจะเอาให้สูงนะครับ ก็แบบนี้นะครับ เออหนึ่งสองสามเสร็จแล้วก็ต่อบล็อกขึ้นมา เออ ถ้าอยากถ้าอยากเอาแบบถ้าแบบเห็นแบบบอกผมเดี๋ยวผมอ่ะเอาแบบนี้แบบเซิร์ฟๆไปก่อนนะครับ อ่ะโอเค วาง redstone อย่างนี้ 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 แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ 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 นี่แล้วเสร็จแล้วก็ตึก ตึกมาอย่างนี้ก็ปิดสวิตช์อ่ะวิกละเสร็จแล้วก็ต่อ copper แบบนี้ต่อ แล้วก็กล่องต่อกล่อง อัพ อัพ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็เอาลูกธนูมา ลูกธนู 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 แล้วก็ยัดเข้าไปกล่อง ถ้ามันไม่ไหลนะครับ ก็ ก็แปลว่ามัน มัน มันต่อยังไงไม่รู้นะครับ ถ้ามันไม่ไหลก็คือไม่ไหลนะครับ อ่ะก็ใส่เข้าไปในนี้เลยนะครับ แต่ถ้าอยากได้เยอะก็ใส่เข้าไปเยอะๆนะ ที่จริงตรงนี้ไม่ต้องก็ได้นะ แต่เดี๋ยววันหลังผมจะมาสอนทำใหม่ อ่ะ ก็กดสวิตช์ครับ มันก็จะยิงรัวปุ๊บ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 โอเคนะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็ค่อยๆดูย้อนหลังไปนะครับ นี่ครับ อืม โอเคครับ บ๊ายบายครับ